ทำปลาลวกจิ้มทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวบ่อยๆมันก็เบื่อลองเปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆดูนะครับแถมเส้นหมี่ลวกให้ด้วยเนื้อปลาขาวๆนุ่มฟูราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดพอประมาณหรือจะทานแบบห่อใบชะพลูเป็นเมี่ยงปลา มาแบบไร้ก้างทานสะดวกใครอยากได้สูตรตามผมมาครับ เวลาเราทำเมนูลวกจิ้มเนี่ยครับถ้าให้มันน่าทานเนี่ย หนังปลานิลเนี่ยมันไม่น่าทานครับเราก็จะแล่เอาหนังออก เอียงมีดประมาณนี้ครับ หั่นลงไปพอถึงหนังเนี่ยครับขยับมีดนิดหน่อย ค่อยๆขยับมีดไปอย่างเงี้ยครับ ส่วนหนังเนี่ยเอาไปทอดอร่อยนะครับ เอาไปคลุกเกลือแล้วก็ทอดรวมกับพวกกระดูกก้างหัวปลาอะไรพวกนี้ครับ พอได้เป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ทีนี้ก็หั่นสไลด์ครับ ตามชิ้นที่เราต้องการเลย ครับ หั่นเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้ครับน่าทานมากแล่ปลาเสร็จแล้วมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อครับเห็นครกเป็นร่องรอยนะครับใบนี้เนี่ยใช้มาประมาณ40 ปีแล้วนะครับมันเป็นรอยขมิ้นครับรากผักชี ตำรากผักชีให้ละเอียดครับ กระเทียมแล้วก็พริกครับผมใช้เป็นพริกขี้หนูแล้วก็ผสมพริกจินดาไปประมาณสัก2 เม็ดครับ เวลาเราตำพริกขี้หนูนี่ถ้าไม่ให้ดำนะครับ เหยาะน้ำมะนาวไปนิดนึง ก็ตำให้ละเอียดครับปกติปลาลวกจิ้มนี่จะทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นปลานิลครับถ้าเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยมันจะมีความคาวอยู่บ้างครับ มันไม่เหมือนปลาทะเลนะครับถ้าใช้เป็นปลาเก๋าปลากระพงเนี่ยเข้ากับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเลยครับว่าถ้าปลานิลนี่แนะนำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เป็นบ้านๆเป็นแบบเมนูแซ่บๆนะครับแต่ว่าสำหรับสูตรน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวผมก็จะเขียนสูตรไว้ให้นะครับ นี่ครับ ใส่น้ำมะนาวไปก่อนเลยครับพริกขี้หนูนี่มันดำง่ายนะครับ น้ำตาลปี๊บ บี้น้ำตาลให้ละลายก่อนครับ นี่ ใส่ผงปรุงรสสักหน่อยครับ น้ำปลาครับ ใครไม่ชอบเข้มข้นมากก็เติมน้ำต้มสุกลงไปหน่อยครับใส่สัก2 ช้อน แซ่บ ก้านผักชีครับเสร็จเรียบร้อยครับน้ำจิ้มเจียวกระเทียมกันต่อครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียมตำหยาบครับ เจียวด้วยไฟอ่อนๆครับจนสุกเหลือง น้ำมันไม่ต้องเยอะครับเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันด้วยนิดหนึ่งนะครับ พอเจียวมาจนเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับเราก็ปิดแก๊สได้เลยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วมันจะขม วันนี้จะพิเศษหน่อยผมจะมีเส้นหมี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะลวกปลาก็จะลวกเส้นหมี่ก่อนตั้งน้ำให้เดือด ใส่เส้นหมี่ลงไปครับ ลวกเส้นให้พอนิ่มนะครับ ลวกเส้นแล้วก็เราก็คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวไว้หน่อยนะครับมันจะได้หอมๆนะครับ ทีนี้มาลวกปลากันต่อครับใส่เกลือป่นลงไปครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำเดือดจัดๆแบบนี้นะครับก็ให้เราต้มไปสักพัก จนเราได้กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพอเราต้มมาประมาณสักนาที2นาทีนะครับได้กลิ่นหอมฟุ้งแล้วก็ให้เราตักออกเลยครับ ต้องมานั่งเลือกทีหลังนะครับเวลาเราลวกชิ้นปลาเนี่ย เสร็จแล้วใส่เนื้อปลาลงไปครับ พอเราใส่ไปแล้วนะครับให้เราหรี่ไฟครับใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับไม่ต้องแรงมากเพราะไม่งั้นชิ้นปลาจะแตกนะครับช่วงนี้ก็จับเวลาไปครับประมาณ5นาทีครับที่สำคัญเราใส่ไปแล้วนี่ไม่ต้องไปคนอะไรมันทั้งสิ้นนะครับปล่อยไว้แบบนี้ครับ นี่ครับถ้ามีฟองก็เราก็ช้อนออกนะครับด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเวลาปลาสุกเนี่ยเวลาเราตักปลาก็มาโดนฟองอีกครับ นะครับของผมนะครับลวก5นาทีครับครบแล้วครับเวลาเราตักนี่ต้องเบาๆมือนะครับ ราดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับนิดหน่อยให้พอหอมๆปลามันก็จะได้ไม่ติดกันด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็ไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับจัดผักจัดเส้นหมี่ใส่จานใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะจัดปลาเราก็จะรองพื้นด้วย ขึ้นฉ่ายนะครับ เราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ปลานิลลวกจิ้มครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับ ก็ราดด้วยน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มนี่แบบจี๊ดจ๊าดมากครับเนื้อปลาก็นุ่มใครบอกว่าปลาน้ำจืดคาวปลานิลคาวเนี่ยครับ ลองพิสูจน์ดูได้เลยครับไม่มีความคาวเลยครับ ห่อใบชะพลูก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับจะได้ความเป็นลวกจิ้มกับประมาณเมี่ยงนะครับผสมกันนะครับเพราะว่าเรามีผักเคียงด้วยเรามีเส้นหมี่ด้วยผมรับรองความอร่อยแล้วครับรับรองความแซ่บเลยครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ